มาทำของหวานกันอีกหนึ่งเมนูนะครับผมจะทำของหวานที่มีรสชาติของเกรปฟรุตนะครับซึ่งเป็นของหวานที่ต้องบอกว่าใครๆก็รู้จักและเป็นที่นิยมครับมาการองเกรปฟรุตครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวมาการองกันก่อนดีกว่านะครับมาการองก็ต้องมีส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับผมชั่งเตรียมไว้แล้วนะฮะแล้วก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งมีน้ำตาลครับผมอีกส่วนประกอบหนึ่งนั่นก็คือตัวถั่วครับซึ่งปกติแล้วมาการองทั่วไปเขาจะใช้ถั่วอัลมอนด์ป่นใช่ไหมครับแต่สูตรนี้ผมจะทำให้มีความเป็นไทยๆมากขึ้นโดยการใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราใช้นะครับจะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ดิบครับผมยังไม่ต้อง ไป อบให้สุกแต่อย่างใดนะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้ดีมากเลยคุณผู้ชมจะสังเกตที่ตัวถุงของเขานะครับถุงเขาจะเป็นลักษณะที่เป็นซิปล็อกนะฮะนั่นหมายความว่าเวลาที่เราแกะใช้แล้วเราใช้ไม่หมดเนี่ยเราสามารถจะล็อกได้ด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับการรับประทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นประจำเนี่ยครับถือเป็นการที่ช่วยดูแลผิวพรรณและก็เส้นผมของเราด้วยนะครับก่อนอื่นเราก็จะชั่งเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไว้ก่อนนะครับแล้วก็นำไปบดสับแต่ทีละน้อยนะครับจนได้นี่ครับทั้งหมด120 กรัมลักษณะนี้ครับก่อนอื่นเราก็จะร่อนน้ำตาลไอซิ่งก่อนนะครับแล้วก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ป่นนะฮะ ถ้าถั่วเราป่นได้มากเท่าไหร่นะครับมากะลองของเราก็จะมีผิวที่เนียนมากเท่านั้นครับ เอาละครับตีไข่ขาวครับ ต้องตีให้ตั้งยอดแล้วก็ให้ไข่ขาวเนี่ยครับมีลักษณะเนื้อที่แน่นมากๆนะฮะ เนี่ยนะฮะต้องแน่นๆขนาดนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราใส่ส่วนประกอบของเม็ดมะม่วงหิมพานต์และน้ำตาลไอซิ่งลงไปครับ ใส่ลงไปทีละครึ่งครับเวลาที่เราคนส่วนประกอบจะยุบตัวลงไม่ต้องตกใจนะฮะธรรมชาติของเขาครับ พอใกล้เข้ากันดีแล้วใส่ที่เหลือลงไปได้เลยครับ เหลวลงมาประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบีบมากระลองของเราถาดนะครับรองด้วยกระดาษไขครับผม บีบมากระลองของเรานะครับขนาดตามความต้องการเลยครับ เปิดเตาอบที่150 องศานะครับแต่เรายังจะไม่เข้าอบตอนนี้นะครับเราจะพักประมาณ 20 นาทีให้ผิวมากระลองด้านบนเนี่ยมีลักษณะที่แห้งลงก่อนครับซึ่งในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวไส้เกรปฟรุตกันครับ จะบอกว่าคนที่ยังไม่เคยทานเกรปฟรุตนะครับทานครั้งแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆเพราะมันจะมีรสขมอ่อนๆนะครับแต่ถ้าเกิดทานเป็นประจำผมจะบอกว่าวิตามินซีเยอะมากเอาละครับถ้าเกิดเราได้แบบสดมาก็ใช้แบบสดนะฮะถ้าไม่ได้แบบสดก็ ใช้แบบกล่อง ก็ได้นะฮะเนื้อสีสวยมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาคั้นครับผม ก็คั้นให้ได้ เศษ1/4ถ้วยนะครับ เราใช้ไข่ทั้งฟอง1ฟองแล้วก็ไข่แดงเพิ่มลงไปอีก1ฟองครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตีให้เข้ากันครับ ใส่น้ำเกรปฟรุตตามลงไปครับ ตัวไส้เกรปฟรุตของเราในวันนี้เราจะทำเป็น curd นะครับ curd คืออะไรครับคล้ายๆกับคัสตาร์ด แต่เขาไม่มีส่วนประกอบของนมนะฮะ กรองครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราใส่ทุกอย่างลงไปจริงๆฮะใส่ลงไปแม้แต่เนย แล้วก็ตั้งไฟเลยครับ พอเนยละลายหมดแล้วนะครับลดไฟครับ ลองดูนะครับตอนนี้เนี่ยฮะ เหลวเป็นน้ำเลยนะครับเราจะคนต่อไปครับ พอส่วนประกอบนะครับเริ่มที่จะเดือดนะฮะ อย่าเพิ่งให้เขาเดือดนะครับ เราลองดูนะฮะถ้าเผื่อเราเอาหลังช้อนเนี่ยตักแนบขึ้นมาจะเห็นนะครับว่าส่วนประกอบเขาสามารถเคลือบหลังช้อนได้บางๆแบบนี้นะครับเรานำออกจากหม้อเลยครับผมถ้าเราอยากให้เย็นเร็วนะครับผมแนะนำรองน้ำแข็งนะครับเนยที่อยู่ในส่วนประกอบเนี่ยครับเมื่อเขาโดนความเย็นเขาก็จะทำให้ตัว curd เนี่ยมีลักษณะที่หนาแล้วก็อยู่ตัวมากขึ้นครับระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะนำมาการองของเราเข้าอบเพราะว่าเราพักได้20นาทีแล้วครับ ตอนนี้เตาอบของเราตั้งไว้150องศานะครับ ผมนำเข้าอบทีละถาดนะฮะ พอเข้าเตาอบไปแล้วเราลดลงเหลือที่130องศาครับแล้วก็อบมาการองของเราเป็นเวลา20นาทีครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำนะครับก็คือว่าเราควรจะพักเขาให้เย็นลงบนถาดก่อนที่เราจะลอกออกจากตัวกระดาษนะครับกลับมาดูที่ตัว curd ของผมนะฮะสีของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปครับหลังจากที่ ผมทำให้เขาเย็นเร็วขึ้นโดยการเอามาแช่ในตัวถังน้ำแข็งนะครับเขาจะมีลักษณะนี้ครับสีที่คล้ายกับคัสตาร์ดครับมาการองของเราเย็นตัวลงแล้วนะครับค่อยๆลอกออกจากกระดาษครับนี่ฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับนอกจากที่ เราจะเอามาทำเป็นไส้มาการองนะครับ ผมว่า รับประทานกับผลไม้ก็อร่อยนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรสชาติจี๊ดจ๊าดนะครับที่มาในรูปแบบของขนมยอดฮิตครับและนี่ก็คือมาการองเกรปฟรุตครับ ไม่ว่าจะเป็นรสเปรี้ยวหวานขมหรืออูมามินะครับสัมผัสทุกรสของเราได้ครับไม่พลาดแน่นอนกดปุ่มนี้เลยครับ